หลังจากที่ก่อนหน้านี้มิตซูบิชิออกมายอมรับนะคะว่ามีการโกงค่าเชื้อเพลิงในรถยนต์ ซึ่งก็ทำให้สถานการณ์การเงินในบริษัทนั้นไม่สู้ดีนัก ล่าสุดมีแหล่งข่าววงในออกมาบอกนะคะว่าตอนนี้นิสสันมอเตอร์อีกหนึ่งค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่กำลังจะเจรจาซื้อหุ้นในมิตซูบิชิกว่า 30% ด้วยวงเงินประมาณ 1,800 ล้านดอลลาร์ ซึ่งตอนนี้บอร์ดบริหารของทั้งสองบริษัทก็อยู่ระหว่างการพิจารณาการซื้อหุ้น ซึ่งถ้าหากนิสสันเข้าไปซื้อหุ้นจริงๆ ก็จะทำให้นิสสันกลายเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดในมิตซูบิชิ คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้มิตซูบิชิออกมาแสดงความมั่นใจ บอกว่าบริษัทนั้นมีเงินสดเพียงพอที่จะผ่านพ้นช่วงวิกฤตการณ์นี้ไปได้ แต่ด้านนักวิเคราะห์เขาก็คาดการณ์กันนะคะว่ามิตซูบิชิจะต้องจ่ายเงินประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์เพื่อที่จะไปชดเชยให้กับลูกค้ารถยนต์มินิคาร์ที่ต้องสูญเสียสิทธิ์ในการได้รับการลดหย่อนภาษี และจากค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยความเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดของมิตซูบิชิก็คือการออกมายอมรับว่ามิตซูบิชินั้นมีการโกงค่าประหยัดน้ำมันในรถยนต์ทุกรุ่นที่มีการจำหน่ายในญี่ปุ่น ซึ่งบริษัทได้ทำการคำนวณค่าประหยัดพลังงานที่ผิดกฎระเบียบมาตั้งแต่ปี 2534 แล้ว ในรถยนต์หลาย ๆ รุ่นที่ไม่ใช่แค่รถมินิคาร์ 4 รุ่นที่มีการเปิดเผยออกมา ก็รวมไปถึงรถยนต์ที่ยังคงมีการจำหน่ายในปัจจุบันในญี่ปุ่น และก็รถยนต์ที่เลิกจำหน่ายไปแล้ว ส่วนรถยนต์ที่จำหน่ายในต่างประเทศทางบริษัทยืนยันนะคะว่าได้ทำการตรวจสอบค่าประหยัดพลังงาน ถูกต้องตามกฎระเบียบในประเทศนั้นๆ เป็นที่เรียบร้อย เรียกว่าน่าจับตามองนะคะว่าในที่สุดแล้วนิสสันจะไปช้อนซื้อหุ้นในมิตซูบิชิหรือเปล่า วันนี้ก็รอติดตามกันค่ะ